สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ กลุ่มของดิฉันจะมานำเสนอการสอบถามข้อมูลจากโปรแกรม ArcMap สิบค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เปิดโปรแกรมขึ้นมาเลย ค่ะ การสอบถามข้อมูลจาก Navigation Tool นะคะ สามารถทำได้สามวิธีค่ะ วิธีแรกค่ะ ให้เราไปคลิกที่ Catalog นะคะ เลือกเอาข้อมูลออกมา เอาแผนข้อมูลอำเภอลากใส่ไป ค่ะ เมื่อได้ข้อมูลแล้วนะคะ วิธีแรกนะคะ ไปคลิกที่ไอคอน Identify ค่ะ ตรงนี้ เลย จากนั้นนะคะ ให้ไปคลิกที่พื้นที่ที่เราต้องการ จากนั้นจะแสดงหน้าต่าง Identify ค่ะ เป็นการแสดงข้อมูลของพื้นที่นั้นๆ คลิกตรงนี้นะคะ มันก็จะขึ้นหน้าต่าง ตรงนี้ อำเภอนี้แล้วก็ นี้เป็นอำเภอ ค่ะ ส่วนวิธีที่สองนะคะ ให้มาคลิกที่เครื่องมือซูมค่ะ ที่มันเป็นรูปกล้องส่องทางไกลอะค่ะ ก็จะปรากฏหน้าต่างขึ้นมานะคะ คลิกที่พื้นที่ที่เราต้องการได้เลย จากนั้นจะแสดงหน้าต่างข้อมูลขึ้นมาค่ะ ใส่ข้อมูลที่ต้องการจะค้นหาเลือก กดตรงนี้ค่ะ ก็จะปรากฏ ข้อมูลขึ้นมานะคะว่าอยู่ตรงไหน แล้วก็ดูที่ ค่ะ ส่วนวิธีที่สามนะคะ ไปคลิกที่ไอคอน go to x y ค่ะ ที่เป็นรูป x y ก็จะขึ้นหน้าต่างมาอย่างนี้นะคะ ให้ใส่ค่าพิกัด x และ y ค่ะ การแสดงเฉพาะข้อมูลที่เลือกโดยใช้หน้าต่าง Query Builder และภาษา SQL ค่ะ เรามีเรามีข้อข้อมูลอยู่แล้วนะคะ ไปคลิกขวาที่ชั้นข้อมูลค่ะ เลือก Object ค่ะ ก็จะปรากฏหน้าต่าง Layer List ออกมานะคะ เลือกที่ Definition Query ค่ะ แล้วก็ Query Builder ก็จะมีหน้าต่างเล็กๆขึ้นมานะคะ ให้ใส่ค่าตัวแปรต่างๆ ตามที่เรากำหนดค่ะ ใส่เป็น อำ เลยมันก็จะขึ้น แล้วก็ใส่ตัวแปรค่ะ เมื่อกดโอเคออกมาแล้วนะคะ เราก็กดโอเครอบนี้ รูปจะแสดงการทำ Definition query ค่ะ ในพื้นที่ที่เราเลือก ในพื้นที่ที่เราหา เนี่ยค่ะ จะได้แบบนี้ การสอบถามข้อมูลโดยใช้ Select by Attribute และภาษา SQL ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ไปเปิดชั้นข้อมูลออกมา แล้วก็ลากคันขึ้นมา เมื่อได้ชั้นข้อมูลแล้วนะคะ ให้ไปคลิกขวาที่ชั้นข้อมูล เลือก Open Attribute ค่ะ แล้วก็คลิกที่ Selection Select by Attribute ค่ะ จากนั้นจะแสดงหน้าต่าง Select by Attribute นะคะ ใส่ค่าตัวแปรต่างๆที่ต้องการจะกำหนดค่ะ เลือกคำที่ แล้วก็ใส่ตัวแปรนะคะ แล้วกด Apply ค่ะ มันจะแสดงข้อมูลออกมานะคะ ที่เราเลือกไป การสอบถามข้อมูลโดยใช้ Select by Location ค่ะ ไปที่ อาร์ พี จาก ArcGIS ไปที่ กาญจนบุรี เลือกชั้นข้อมูลอำเภอออกมา เลือก Time ค่ะ แล้วก็เลือก Village คลิกที่ Selection ค่ะ Select by Location เลือกตัวนี้นะคะ เลย จะแสดงหน้าต่าง Select by Location ค่ะ กำหนดค่าต่างๆตามต้องการเลย ช่องนี้นะคะ เป็นการเลือกวิธีที่จะทำค่ะ ส่วนช่องนี้นะคะ เลือก layer ที่ต้องการค่ะ ส่วนช่องนี้เป็นการเลือกที่มาของข้อมูล ช่องนี้เลือกเงื่อนไขที่ต้องการค่ะ ส่วนช่องนี้นะคะ เป็นการใส่ค่าระยะทางค่ะ จากนั้นก็กดโอเค ค่ะ รูปจะแสดงการทำ Select by Location นะคะจะเป็นแบบนี้ การสอบถามข้อมูลโดยใช้ Select by Attribute ร่วมกับ Select by Location ค่ะ เราก็เตรียมชั้นข้อมูลมานะคะ มีเขตทางแล้วก็อำเภอ คลิกที่ Selection ค่ะ Select by Location เลือกเงื่อนไขตามที่ต้องการนะคะ แล้วก็เลือกวิธี แล้วก็กำหนดค่าระยะทางค่ะ กดโอเคนะคะ ก็จะได้รูปแบบการแสดงมาแบบนี้นะคะ นี่คือรูปแสดงการทำ Select by Attribute ร่วมกับ Select by Location ค่ะ